ทีนี้พอไม่มีเงินก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะก็เลยไปจุดธูปบอกพ่อแก่ท่าน ว่าอยากจะได้เงินไปร่วมทอดกฐินสร้างสะพานสักห้าแสน จะเดินทางไปสิงคโปร์พ่อแก่โปรดดลบันดาลดลจิตดลใจลูกศิษย์ลูกหาให้ช่วยพอไปถึงเราก็ไปเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเขาก็โทรหาพรรคพวกเพื่อนฝูงเขานั่นแหละจนกระทั่งคุยกันจบเรียบร้อยเขาก็เอาใบสลิปมาให้ดู เขาโอนเข้าบัญชีมาแล้วห้าแสน ตามที่เราขอไปเลยเราไม่ได้ไปขอเขานะแค่ไปเล่าให้ฟัง
ได้ ครับ
แต่บอกพ่อแก่ไว้ว่าอยากได้สักห้าแสนเอง
โอ้โห
แล้วก็รวมจากที่เขาบริจาคมาบ้างจากของเราเองบ้างอีกแสนกว่าบาท
ครับ
นะ ก็ได้หกแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
กลับสวัสดีครับอาจารย์คมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกทุกท่าน
ครับผมคลิปแรกนี้ก็คงจะคุยกับเพื่อนๆนะฮะด้วยเรื่องงานกฐินนะที่ผ่านมาจากวัดบางพึ่งเมื่อวันที่เอ่อยี่สิบเจ็ดนะฮะตุลา
ครับ
อาจารย์ช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยว่ามีลูกศิษย์ของอาจารย์ที่เป็นชาวสิงคโปร์นะครับ
อืม
มาร่วมงานด้วยแล้วก็ทำอะไรบ้างครับอาจารย์
ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาสาธุบุญนะ กับทุกทุกท่านนะที่ ได้ร่วมกฐินสามัคคีสร้างสะพานของวัดบางพึ่งตำบลมหาสอน อำเภอ บ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ ซึ่งสายทางเราก็ได้ไปหกแสนกว่าบาทนะทางสำนักสมบารมีพ่อแก่ ก็ได้ ประธานใหญ่ก็จากสิงคโปร์
ครับ
นะ ก็คือปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราเองก็ไม่มีตังค์นะ ก็พูดตรงๆว่าเหลือเงินติดบัญชีอยู่หมื่นกว่าบาท
อืม
เราก็เป็นทุกข์ จะเอาเงินที่ไหนไปทอดกฐิน
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปสิงคโปร์ก่อนไปก็จุดธูปบอกพ่อแก่ท่าน นะก็บอกท่านเนี่ยเล่าให้ท่านฟังนะนะ เล่าให้รูปปั้นฟัง พ่อแก่เป็นรูปปั้น ไม่ได้มีชีวิตจิตใจนะ
อาจารย์เรียกรูปปั้น
ก็เล่าให้ท่านฟังว่าปีนี้ไม่มีเงินจะทำบุญนะ แล้วก็ทุกๆปีกฐินของเราเนี่ยสามวัดสี่วัดทุกปีไม่เคยขาด อืม ปีนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะมีแค่สองวัด ตอนนี้กลายเป็น เอ่อกลายเป็นห้า อืม
ขอขออนุญาตถาม
ยังเหลืออีกสี่ตอนนี้
วัดอะไรบ้างครับอาจารย์
อ่าวัดบางพึ่งเรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยฮะ
วันพรุ่งนี้
ครับ
นะ ก็วัดไผ่แปลกแม่นะ
ครับ
พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์สมชัยอาสมชายวัดไผ่แปลกแม่นะกฐินพรุ่งนี้
ครับครับ
แล้วก็วันที่เก้าวัดคีรีวงศ์ อำเภอเมืองลพบุรี
ลพบุรี
วันที่สิบวัดยางโทนอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตร แล้วทีนี้ก็ไปวันที่สิบห้านะ ก็วัดสารพีตำบลสระแก้วนะ เอาเลยว่าเขาดินไปหน่อย
โอ้ฮะฮะ
อืมวัดสารพีอืม ทีนี้ไม่มีเงินก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะก็เลยไปจุดธูปบอกพ่อแก่ท่านนะ ว่าอยากจะได้เงินไปร่วมทอดกฐินสร้างสะพานสักห้าแสน จะเดินทางไปสิงคโปร์พ่อแก่โปรดดลบันดาลดลจิตดลใจลูกศิษย์ลูกหาให้ช่วย เรื่ <coughs> องกฐินด้วยเถิดพอไปถึงเราก็ไปเล่าให้ฟัง นะ เขาก็นั่งฟังกันอยู่ เดี๋ยวเขาก็โทรหาพรรคพวกเพื่อนฝูงเขานั่นแหละ เราก็ไม่รู้หรอก นะจนกระทั่งคุยกันจบเรียบร้อยเขาก็เอาใบสลิปมาให้ดู เขาโอนเข้าบัญชีมาแล้วห้าแสน ตามที่เราขอไปเลยเราไม่ได้ไปขอเขานะแค่ไปเล่าให้ฟัง
ได้ ครับ
แต่บอกพ่อแก่ไว้ว่าอยากได้สักห้าแสนเอง
โอ้โห
เขาก็โอนมาสองหมื่นดอลลาร์สิงคโปร์ นะแลกเป็นเงินไทยก็ห้าแสนบาท
ห้าแสน
นั่นแหละก็ได้เอาไปวัดบางพึ่ง แล้วก็รวมจากที่เขาบริจาคมาบ้างจากของเราเองบ้างอีกแสนกว่าบาท
ครับ
นะ ก็ได้หกแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท ทางของเรานะ แล้วทีนี้ก็มีเจ้าภาพอื่นมาร่วมอีกวันนั้นมันเจ้าภาพหกเจ้าภาพนะ หกเจ้าภาพ แล้วก็ยังมี ญาติโยมที่เขาโอนมาบ้างอะไรมาบ้างมาร่วมทำบุญกันนะ รวมยอดได้สองล้านกว่า สองล้านสามอ่า สองล้านห้าแสนมั้งสองล้านห้าแสนสามพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท อืม เดี๋ยวทีนี้เรามันมี <coughs> สองภาระพอเสร็จกฐินก็ต้องไปเด็กกำพร้าอีกอะ
เออใช่
เออสำนักสร้างสงฆ์ถ้ำภูผาธรรม นะ ก็ยังได้ไปช่วยเด็กกำพร้าอีกเจ็ดหมื่นกว่าบาท
โอ้โหเยอะนะครับอาจารย์เยอะนะ
อืมเจ็ดหมื่นหกพัน อ่า เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับ
หมื่นหกพันห้าร้อยอันนั้นไปช่วยเด็กกำพร้านะเพราะเด็กกำพร้าเราไปทุกเดือน
ครับ
อืม อันนี้เราก็คือการบุญการกุศลต่างๆเนี่ยแต่ละปีละปีมันใช้เงินเยอะนะ
เยอะครับเยอะมากเลย
มันใช้เงินเยอะ <coughs> แล้วก็วันพรุ่งนี้นะถ้าหากว่าท่านใดชมไลฟ์สดอยู่แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากวัดไผ่แปลกแม่นะก็ขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินร่วมกันนะ ที่วัดไผ่แปลกแม่ท่านพระอาจารย์สมชายเจ้าอาวาสนะพระอาจารย์สมชายก็ รุ่นเดียวกันปีเดียวกัน นะบวชบวชมาพร้อมกันนั่นแหละ
โอ้ครับ
ท่านไม่ได้ลาสิกขาเราลาสิกขามาใช้ชีวิตฆราวาส แต่พระอาจารย์สมชายท่านไม่ได้ลาสิกขานะท่านก็เจริญทางธรรม อืมก็ได้เป็นเจ้าวาดเป็นพระครูเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วก็เหมือนจะเป็นเจ้าคณะตำบลด้วยมั้ง
ใช่ครับใช่
นะเป็นเจ้าคณะตำบลด้วย ก็ถือว่าเป็น พระ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกรูปหนึ่งนะไม่มีอะไรด่างพร้อยตั้งแต่ท่าน บวชเข้ามานะตั้งแต่ท่านบวชเข้ามา ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายไม่ได้มีอะไรด่างพร้อย ถึงแม้ว่าไม่ใช่พระเคร่งครัดพระวิปัสสนาจารย์อะไร แต่ก็ถือว่าเป็นพระพัฒนานะเป็นพระนักพัฒนา แล้วก็ <coughs> เป็นผู้มีศีลาจารวัตรนะน่าเลื่อมใสอีกรูปหนึ่งนะ พระอาจารย์สมชายวัดไผ่เป็ดแม่แล้วอีกท่านหนึ่งก็ ท่านพระอาจารย์มนพวัดดอนโพธิ์ทอง สองท่านนี้ก็ศิษย์ร่วมสำนัก นะเป็นศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหวดแห่งวัดดอนโพธิ์ทอง เกจิยุคเก่า <coughs> ฉะนั้นท่านใดอยู่ใกล้ก็ ไปร่วมบุญกันนะ ไอ้เรื่องของการทำบุญจะมากจะน้อยไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรหรอกเท่าที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือกันได้บริจาคกันได้อืม
ที่วัดบางพึ่งนะครับเรียนถามอาจารย์คมนะครับว่า
ฮะ
ผมดูในภาพมุมสูงนะฮะมันค่อนข้างอีกไกลนะฮะกว่าจะผ่านเป็นรูปเป็นร่างนะครับอาจารย์
อืม อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วเรื่องสะพานวัดบางพึ่งเนี่ยนะ ปัญหาเรื่องเรื่องไอ้ปัจจัยทรัพย์หรือว่า งบประมาณในการที่จะสร้างเนี่ยอันนี้ไม่มีอุปสรรคแล้ว เพราะว่าทางวัดเขาก็เก็บสะสมบริเงินบริจาคเอาไว้ได้ เกือบจะพอแล้วล่ะจริงๆแล้วนะเกือบจะพอแล้วแหละขาดเหลืออีกก็ไม่มากหรอก
ครับ
แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าการดำเนินการเนี่ยนะอุปสรรคมันเยอะ หนึ่งระบบระเบียบทางราชการ
ครับ
สอง อ่ามันมีสายไฟฟ้าที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นซึ่งจะต้องทำการเคลื่อนย้ายออก นะมันก็ มันทุกอย่างอะเรื่องไอ้ระบบราชการเนี่ยมันช้า
ครับ
นะมันช้ามาก ถ้าไฟฟ้าไม่ไม่ ย้ายสายไฟฟ้าออกนั้นมันอยู่ใกล้มากช่างไม่กล้าทำงาน มันอันตรายนะไฟฟ้าแรงสูง
ครับ
มันอยู่แทบจะติดกับสะพานเลย
ครับ
แล้วทีนี้ก็ตอนนี้มันก็มีปัญหาเรื่องช่างอีกแหละ นะช่างที่มารับเหมาก็ทำงานก็ เหมือนว่ามันไม่ค่อยจะเป็นไปตามสัญญา ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ เห็นเห็นท่านพระอาจารย์มหานนท์ท่านมาเมื่อเช้าท่านก็มาเล่าให้ฟังว่าเปลี่ยนช่างใหม่เอาบริษัทเข้ามาทำเอาบริษัทใหม่เข้ามาทำนะ แล้วตอนนี้ก็มันก็ติดอยู่เรื่อง เอ่อ คาดว่าบริษัทใหม่จะเข้าไวๆนี้
ครับ
นะจะเข้ามาไวๆนี้ทีนี้พอบริษัทใหม่เข้ามาทีนี้มันก็จะเร็วละไม่ช้าแล้ว นะเพราะเรื่องการเงินการทองไม่ได้ติดขัดอะไร
ครับ
นะไม่ได้ติดขัดอะไร แล้วก็เผอิญว่า ทางลูกศิษย์ที่สิงคโปร์ <coughs> มาเลเซียนะ <coughs> เขามารู้เห็น มารู้เห็นว่าทางนี้สร้างกันจริงทำกันจริง เขาก็เลยบอกเอาไว้สั่งเอาไว้ นะถ้าหากว่าไอ้เรื่องงบประมาณเนี่ย เมื่อมันขาดเหลือเท่าไหร่ที่จะให้มันจบไปเนี่ย ถ้าหาไม่ได้แล้วจริงๆส่วนที่เหลือ มันจะล้านสองล้านสามล้านอะไรก็ตาม เขารับเอง
เขารับปากเลยนะฮะ
อ่าเขารับปิดจ็อบให้เอง
ครับ
เป็นอย่างนั้น อืมทีนี้เราก็เบาใจแล้ว
ครับ
นะเบาใจแล้วไม่ไม่มีอะไรเป็นปัญหาเรื่องการเงินแล้ว แต่ว่าท่านใดที่ยังจะร่วมบุญยังทำได้อยู่
เพราะยังขาดอยู่
นะ เออจริงๆแล้วมันยังไม่พอหรอก
ยังขาดอยู่ ครับ
เราก็จะรอเงินบริจาคเนี่ยจนจนเรียกว่าเราหาไม่ได้จริงๆเราค่อยบอกเขา
ครับอาจารย์
นะยังไม่อยากรบกวนเขา
ครับ
อืม ช่วงไหนที่ยังมีคนร่วมบริจาคอยู่เราก็ยังทำอยู่
เพราะมันเป็นสะพานในประเทศเราบ้านเรานะฮะ
มา อ่ามันเป็นของบ้านเราแล้วมันเป็นสาธารณประโยชน์อย่างแท้จริง
ของคนไทยนะฮะ ครับ
นะ เรียกว่าถ้าเราเชื่อเรื่องบุญนะ
ครับ
ว่าเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญเนี่ย อานิสงส์ <coughs> บุญในการสร้างถนนก็ดีสร้างสะพานก็ดี หรือว่าสาธารณประโยชน์ต่างๆที่มหาชนทั้งหลายได้ใช้ร่วมกัน มันเป็นบุญมหาศาล
ครับ ครับ
บุญอันแรกที่มันเห็นเป็นประจักษ์ เป็นรูปธรรมก็คือพอสร้างเสร็จมันได้ใช้ไง
ครับอาจารย์
นะ บุญอันนี้แหละที่ชัดเจนคือได้ใช้ นะ <coughs> จากที่มันข้ามไปมาไม่สะดวกมันก็ข้ามไปมาสะดวกนะ <coughs> และโดยเฉพาะเด็กๆนักเรียน
ค่ะ
เพราะว่าหมู่บ้านมันจะไปอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ วัดกับหมู่บ้านมันอยู่คนละฝั่ง โรงเรียนก็มาอยู่ฝั่งวัด ฉะนั้นเวลาเด็กจะมาโรงเรียนเนี่ย มันไม่มีสะพานข้ามมันก็ต้องอ้อม นะยิ่งโดยเฉพาะถ้ารถใหญ่
ครับ
อ้อมเป็นระยะทางถึงสิบสี่กิโลเมตร กว่าจะมาถึงโรงเรียนได้ซึ่งอยู่กันคนละฟากแม่น้ำเนี่ยแต่จะต้องอ้อมถึงสิบสี่กิโล
ครับ
นะทีนี้พอเราสร้างเสร็จเรียบร้อยทีนี้ไม่ต้องไปอ้อมแล้วเดินเท้าออกก็ได้มันใกล้นิดเดียวว่ะ
ครับอาจารย์
อืมไม่จำเป็นต้องไปเสียค่าน้ำมันรถนะ
ครับ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้พ่อแม่หรือใครมาส่งอืมแค่เดินข้ามมาก็ถึงโรงเรียนเป็นอย่างนั้น
ก็มีภาพมุมสูงให้ดูว่ามันห่างกันนิดเดียว
เออใช่ไอ้นี่แหละที่มันเป็นเป็นประโยชน์อย่างแท้จริง
นิดเดียวจริง
พอเราสร้างเสร็จมันได้ใช้ทันทีอันนั้นแหละบุญ
ๆครับอาจารย์
นะมันเป็นบุญจริงแต่ทีนี้ไอ้เรื่องบุญในพุทธศาสนานะที่ว่าอานิสงส์มันจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ไอ้นี่เราไม่สามารถที่จะไปบรรยายได้แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงหรือไม่จริง
ครับ
มันพิสูจน์ไม่ได้นะ เราทำบุญแบบนี้จะได้อานิสงส์แบบนี้ไปเสวยสุขแบบนี้แบบนี้ตามที่พระคัมภีร์ว่าเอาไว้ จริงไม่จริงไม่รู้เพราะเราก็ยังไม่เคยตายนะ <laughs>
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือมันสบายใจนะอาจารย์แม้จะแค่ร้อยเดียวนะถ้าหากจบแล้วก็ถวายท่านเนี่ยเราสบายใจเดี๋ยวนั้นเลยครับอาจารย์
ใช่ อืม ใช่มันแล้วแต่นะอ่า
อืม ตอนนี้มีคนถามว่าอาจารย์
ก็
พันหนึ่งกับร้อยหนึ่งเนี่ย การทำบุญสร้างสะพานนี้ได้เท่ากันไหมครับอาจารย์
ก็คือบุญทุกบุญนะ อ่ามันจะมีอ่ามันต้องเข้าใจให้ละเอียดนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องบุญมากบุญน้อยนะ
ครับ
มันต้องเข้าใจกันให้ละเอียด เพราะโดยส่วนมากเวลาพระเทศพระอะไรเนี่ยไม่อธิบายรายละเอียดก็เลยไม่เข้าใจกันหนึ่ง บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา นะ เราไม่ได้ร่วมกับเขาหรอกแต่อนุโมทนาก็ได้บุญ เนี่ย แต่ไม่อธิบายรายละเอียดเลย
ฮะ
มันต้องอธิบายรายละเอียดที่ทุกอย่างมันต้องมีเหตุมีปัจจัย มันต้องมีเหตุผลรองรับ
ครับ
ในการที่ เราอนุโมทนาก็ได้บุญ มันก็จริงอยู่ แต่มันไม่ได้ทั้งหมด
อืม
และไม่ได้ตลอดไป
ครับอาจารย์
สมมุติว่า เราได้ไปเดินทางเข้าไปในวัดวัดใดวัดหนึ่งก็ตามเผอิญเขามีงานบุญงานกุศลอยู่เช่นว่าเขากำลังจะเททองหล่อพระประธาน แต่ว่าเราไม่ได้มีปัจจัยเราไม่มีเงินติดตัวไปเลย
ไม่มีเงินเลย
นะไม่มีจริงๆไม่ได้เอาเงินติดตัวไป นะ อยากจะทำบุญกับเขา แต่ไม่ได้เอาเงินมา หรือว่าเราไม่มีเงินก็ได้นะอย่างเช่นว่าคนที่ยากจนจริงๆเนี่ยไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว
ครับ
นะ แต่ว่าจิตใจเนี่ยอยากจะทำบุญนะมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมสร้างพระกับเขาเนี่ยสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทก็ตามแต่ไม่มีเงินจะทำพอเขาทำก็ยกมืออนุโมทนาร่วมกับเขาด้วย อันนี้ได้ และได้จริงๆ
ครับ
เพราะศรัทธาเต็มเปี่ยมแต่เผอิญเงินไม่มี
เงินไม่มี
นะได้จริง แต่ถ้าคนที่มีเงินติดตัวไปนะแต่เป็นคนขี้เหนียว ไม่อยากเสียเงิน
ครับ
เขาทำอะไรที่ไหนกูไปยกมืออนุโมทนาเอาอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้ รับรองได้เลยว่าไม่ได้
อย่าหวังเลย
ใช่มันมีเหตุและปัจจัยนะ
ครับ
เรื่องพวกนี้ต้องอธิบายละเอียดไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น
ครับ
แล้วทีนี้ไอ้เงินมากเงินน้อยบุญมากบุญน้อยมันก็มีเหตุและผลของมันอีก
ฮะ
โดยปกติถ้าหากว่าบุคคลสองคนนะไปทำบุญด้วยกันนะ บุคคลทั้งสองนี้เป็นคนดีมีศีลธรรมมีจิตศรัทธาเสมอกัน นะ มีจิตที่ศรัทธาเสมอกัน คนหนึ่งทำบุญหนึ่งพันบาทคนหนึ่งทำบุญหนึ่งร้อยบาท แน่นอนที่สุดไอ้ทำพันมันก็ต้องได้กว่ามากกว่าสิ
โอ้
ไม่เล่าเขาได้มากกว่าแน่นอน เพราะอะไรศรัทธาเสมอกันทุกอย่างเสมอกัน
ศรัทธาเสมอกัน
แต่ทรัพย์ที่บริจาคหรือสิ่งของที่บริจาคไม่เท่ากัน
มันต่างกัน
คนที่ทำมากก็ต้องได้มาก แต่ถ้าหากว่า <coughs> คนสองคนนี้นะ อีกคนหนึ่งมีทรัพย์มาก แต่เป็นคนไม่ได้มีศีลธรรมอะไร แล้วก็ไม่ได้มีศรัทธาใดๆอีกคนหนึ่งมีเงินน้อยแต่เป็นคนดีมีศีลธรรมและมีศรัทธาเต็มเปี่ยม คนมีเงินมากทำบุญหนึ่งหมื่นบาท โดยไม่ได้คิดเรื่องศรัทธาอะไรทั้งสิ้นนะ อยากจะโชว์เขา อ่า ข้ารวย
ข้ารวย
เออ แต่อีกคนมีแค่ร้อยบาท นะ เขาศรัทธาแล้วเขาอนุโมทนาด้วยจิตศรัทธาบริสุทธิ์ คนหนึ่งร้อยบาทได้มากกว่าแน่นอน
เพราะศรัทธา
เพราะศรัทธานะเออทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันนะ
อืม
เออฉะนั้นเวลาจะสอนธรรมะหรือจะเทศจะต้องอธิบายรายละเอียดให้เข้าใจ นะอย่าไปพูดแบบด้วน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 แล้วทีนี้ชาวพุทธไทยเราไม่รู้ก็ไปตีความกันเอาเองอ่ะ มันก็เลยไม่กระจ่าง อ่ามันถึงได้ทะเลาะกันทุกวันนี้
ครับ
นะเหตุเพราะว่าเราเวลาเราเทศเราเราอธิบายกันไม่ละเอียด เราไปพูดแต่หัวข้อหัวข้อหัวข้อ
ครับ
ไม่ลงลึกให้เขาเข้าใจนะ ทุกอย่างมันจะต้องลงลึก พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนเนี่ยนะ ท่านสอนจนเรียกว่า ใครสงสัยอะไรเนี่ยถามจนสิ้นคำถามนะ ไอ้ที่สิ้นคำถามคือสิ้นสงสัย ไม่สงสัยไม่เคลือบแคลงอีกแล้ว เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ฉะนั้น ไอ้เรื่องของบาปบุญเรื่องนรกสวรรค์เรื่องของศรัทธาแล้วก็เรื่องของศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก อืมจะต้องแจงกันให้เข้าใจจริงๆอืมอย่าไปเทศเอาฮา นะอย่าไปเทศเอาความสะใจ
ครับ
ในการเทศการสอนการเผยแพร่ธรรมะเนี่ย มันคือเผยแพร่ความรู้ให้กระจ่าง ให้เข้าใจและให้เกิดศรัทธา นะพุทธเจ้าท่านก็ห้ามไว้แล้วนะพระธรรมกถึกทั้งหลายนะก็คือผู้ที่จะเทศนาหรือเผยแพร่ธรรมเนี่ย หนึ่งต้องไม่ใช้คำไม่ต้องใช้วาจาหยาบคาย
โอเค
นะสองต้องไม่ยกตนข่มท่าน ต้องไม่ใช้โทสะ ต้องใช้เหตุผลอธิบายจน คนที่ไม่ศรัทธาเนี่ยฟังแล้วให้เกิดศรัทธา
อืม
นะ อย่าไปลงโทษ <laughs> หรือว่าอย่าไปไปปรามาสหรือไปด่าว่าเขาโง่ นะ เราจะมีวิธีใดที่จะอธิบายให้บุคคลผู้นี้เข้าใจให้ได้ เป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของเขานะ เราจะไปว่าเขาโง่ไม่ได้
ครับ
มันอยู่ที่เรามีสติปัญญาพอไหมแล้ว ที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจ และทำอย่างไรจะทำให้เขาเกิดศรัทธา อ่าอันนี้คือแนวทางการเผยแผ่พุทธศาสนาของพุทธเจ้าและพุทธสาวกทั้งหลาย
ครับ
อย่าลืมว่าในครั้งพุทธกาลเนี่ย มันมีลัทธิต่างๆในชมพูทวีปอินเดียเนี่ย เยอะแยะไปหมด ต่างคนต่างสอนต่างคนต่างก็มีสานุศิษย์ นะมีศาสนิกของตนเอง การเทศน์ของพุทธเจ้าหรือพุทธสาวกไม่ใช่ไปตำหนิลัทธิโน้นลัทธินี้ว่าไม่ดีไม่ดีไม่มีนะ ไม่มีการไปตำหนิเขา
ครับ
มีแต่อธิบายเหตุผลของพุทธศาสนาให้ฟัง ให้คนลัทธิอื่นฟัง เหตุผลของพุทธศาสนาจนกระทั่งเขาศรัทธาในพุทธศาสนา แล้วละลัทธิเดิมมาขอบวชก็เยอะแยะไป แม้กระทั่งเจ้าลัทธิเองอ่ะ นะพอได้มาสนทนาธรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยยอมรับเหตุผลจนกระทั่งตัวเองเป็นเจ้าลัทธิยังทิ้งไงมาขอบวช
ครับ
เห็นไหม คือต้องใช้ปัญญาไม่ใช้อารมณ์